ดูครับ ดูกระจุกนี้ครับ นี่ มันอยู่ใต้หินนะครับ นี่ พอเปิด พอเคลียร์ออกมาดูครับ โอ้ ดู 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 กี่ตัวครับ กระจุกเดียว อยู่ใต้หินนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แล้วฝั่งนี้มีไหม 10 11 นี่ครับ นี่ นี่ ใต้นี้อีก นี่ครับ 11 12 นี่ นี่ครับ ดู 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 นี่ 13 นี่ โอ้โห 13 มีอีกไหมครับ โอ้โห เจอช็อตนี้ สวัสดีครับ สวัสดีสีทางบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาเขี่ยหอยหวานกันครับ น้ำมันลงเนาะ น้ำมันลง พอที่จะเขี่ยได้นะครับ เดี๋ยวไปนู่นแล้วครับ เดินไปนู่นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปหาหอยกัน ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงหอย เสียงหอยดังตับ ตับ ตับ เสียงหอยนะครับ เข้าฤดูน้ำแห้งกลางวันแล้วนะครับ นะครับ พฤษภาไปแล้วก็น้ำก็จะแห้งกลางวัน โอ้ เสียงหอยดีดแรงนะ น้ำแห้งนะครับ เราก็ไปทำนู่น ไปเขี่ยหอยแถวนู้นกัน เอาบรรยากาศนะครับ มาเปลี่ยนแนวมั่ง หาหอยมั่งเนาะ เป็นหอยหวานครับเนาะ ไป เดี๋ยวไปเขี่ยด้วยกัน มาลองเขี่ยดูครับ จะมีไหม เป็นหอยหวาน จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้แต่วันนี้มันเป็นเปลือกตายเนาะ เราจะทำการเขี่ยไปเรื่อยๆก่อน ว่าจะเจอไหม ตามฤดูกาลครับ เราก็จะเขี่ยกันทุกปีช่วงน้ำมันแห้งกลางวัน นี่ครับ เจอแล้วครับตัวแรก นี่ เจอแล้วครับ นี่ ตัวที่สอง อยู่ใกล้ๆกัน นี่ตัวที่สามครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ เจอแล้วครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับเขี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะอยู่ตามหิน แนวหินแบบนี้ครับ หอยหวาน บางพื้นที่ก็จะเรียก กระปุกกระปุกกระปุกก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หาไม่ยากครับ ฝั่ง ครับก็จะหากันแบบนี้นะครับ ดูพื้นที่ ที่เราหากันนะครับ หาได้เฉพาะช่วงน้ำลงนะครับ บริเวณที่หา นะครับ ชายฝั่ง และเดือนหน้ายิ่งกว่านี้ครับเดือนหน้าน้ำจะลงจะมีเวลาหาหอยมากกว่านี้อีกนะครับ เจอแล้วครับนี่ต้องสังเกตดีๆนะครับหอยกับหินมันคล้ายๆกันเนาะ แคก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  นี่ครับอยู่ไม่ลึกครับ อ้าวเคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์ เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ นี่เจอแล้วครับ เห็นหอยมันจะแคลกขึ้นมาเลย เมื่อวานครับนี่ เจอแล้วครับ หาไม่ยากครับหาง่ายๆเขี่ยแบบนี้นะครับก็อุปกรณ์ก็ใช้ช้อน แล้วก็ผ้าพันกัน เก็บมือครับ มันมีหลายสีนะครับเห็นไหม นี่ครับแต่ละลายแต่ละสีต้องสังเกตดีๆครับ เขี่ยไปเรื่อยๆครับ หาแบบวิถีบ้านๆครับเขี่ย อาศัยอยู่ตามหินกรวด พวกนี้ครับ นี่ครับอยู่ในหลืบ อยู่ในหลืบ เห็นไหมครับ สองตัว อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง นี่ครับอยู่เห็นไหมครับ เหลืออีกสองตัว ใช่ไหม ไม่ใช่ สังเกตดีๆครับหอย น้ำกำลังขึ้นครับนี่น้ำกำลังขึ้น จี้ตูดมาเลยครับ เราต้องรีบๆโกยกันครับน้ำขึ้นเร็ว นะครับพื้นที่มีนี่ครับ รีบๆนี่ครับฝั่งโน้นคนลงหาเยอะนะครับ หา นะครับนี่ใครที่ผ่านมาทะเลแสมสารนะครับอยากหาหอยกินฟรี นี่เลยมาเลยครับนี่พื้นที่ นะครับ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้น นะครับเราก็รีบเคลียร์ แต่เราก็ได้เยอะแล้วครับแป๊บเดียวนะครับหากัน พักหนึ่งก็ได้พอกินแล้วครับ นี่ครับ พอหามาแล้วก็จะมา ใส่แช่ไว้ในน้ำนะครับเพื่อที่ให้มันคลายทรายนะครับพอไปถึงบ้านเราก็จะทำการปรุงเป็นเมนูอาหารได้นะครับนำไปผัดได้เลยนะครับแช่ให้ทราย ให้มันคลายทรายครับ เราจะเขี่ย นะครับน้ำกำลังขึ้นไล่ตูดมา นี่ครับขี้โกยอยู่นู่นนะครับขึ้นมานี่แล้วนะครับ อ่ะ เขี่ยหอยด้วยกันครับ น้ำกำลังขึ้นไล่ตูดมา น้ำไล่ตูดแล้วครับ ดูครับตัว นะครับเทแล้วก็มาเคลียร์ใหม่เทแล้วก็มาเคลียร์ใหม่ ดูนี่ได้ยินเสียงช้อนดังแกลกนะครับ มาครับ ดูครับดูกระจุกนี้ครับนี่ มันอยู่ใต้หิน นะครับ นี่ พอเปิดพอเคลียร์ออกมาดูครับ โอ้ ดูสิ ดู กี่ตัวครับกระจุกเดียว อยู่ใต้หินนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วฝั่งนี้มีไหม10 11นี่ครับ นี่ ใต้นี้อีก นี่ครับ11 12นี่ นี่ครับดู นี่13โอ้โห13มีอีกไหมครับ โอ้โหเจอช็อตนี้ นะครับ อยู่ใต้หิน13นี่อีก14นะครับโอ้โหดูช็อตนี้ครับ ดู สะใจครับช็อตนี้ครับ เก็บครับ เดี๋ยวเชียร์ใหม่ น้ำจะขึ้นแล้ว มัวแต่ถ่ายคลิป นี่ครับ เวลามันอยู่ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ครับ นี่ใช่ นี่ก็ใช่ อันนี้ปูนี่ปูครับ นี่ใช่ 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 ดู ดู ครับ นี่ก็ใช่ ว้าว นี่ก็ใช่ครับ ว้าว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 โอ้มาอยู่ข้างหินนี่เอง นี่ปู นี่ปูครับ ปูยังเจอครับนี่ตัวเล็กครับนี่ ไม่หมดนะครับเราเพราะว่าเอาแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กเราก็ไม่เอา หอยนะครับ เราก็จะไปล้างทำความสะอาดดูดิแป๊บเดียว โอ้โหเจอกระจุกนี่ ดู จะเจอไหมครับ นี่มันแอบอยู่ข้าง นะครับ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ครับ ใช่ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ใต้หิน เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ สุด เห็นหิน โอ้ย แป๊บเดียวครับ นี่ แป๊บเดียว สุดยอด นี่ทำการล้างครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่กระป๋อง นี่ร่อนทรายออก สะดวกสบายครับ นี่ดูทราย ล้าง หอย จะมาเอาหอยนี่ครับ หอย เดี๋ยวจะมาใส่หอย คัดออกดู เคลียร์ลง เคลียร์ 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 เคลียร์ลง เอาหินออก มีหิน เศษหินครับ ดูครับ นี่ พอกิน ครับ จากนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาหอยไปแช่นะครับ นี่ หอยนะครับ พอแล้วครับ นี่ครับก็เป็นวิถีหาอยู่หากินกับทะเลชุมชนของเรานะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยนะครับ นี่ก็คือทะเลแสมสารนะครับ ผ่านไปผ่านมามีโอกาสก็มาสัมผัสดูได้มั่งนะครับ นะครับ ก็หลังจากนี้ก็เราก็จะเอาไปทำเป็นเมนูอาหาร จะเป็นพวกผัด หรือก็แล้วแต่ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะครับ ที่หนึ่งเลย อย่างนี้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวไปเจอกันช่วงเราทำกินอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็จะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการหาหอยกับที่เราอยู่ทะเลนะครับ มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ หากินได้ตามทะเลเรานะครับ นะครับ